ต่อไปนะครับเป็นการจับรางวัลผู้โชคดี ที่ได้กบตีนโตไปของชัวร์แคทนะครับผมโดยมีท่านประธานน้องไอซ์นะครับเป็นคนจับฉลากเลือก ผู้โชคดีขึ้นมา1คนครับขอเชิญน้องไอซ์จับเลยครับผม
ต้องดูว่า
ไม่ต้องส่องนะครับ เปิดออกมาแล้วครับผู้โชคดีได้แก่ท่านแทนเบอร์อะไรครับ
7
ฮะ
4 2
อะไรนะ
7 4 2
ใครนะ 742เบอร์ข้างหน้าเบอร์ข้างหน้าดูเบอร์ข้างหน้าครับ
ไอ้นี่แหละ 8เบอร์ 8
เบอร์ 8ครับผมเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะเช็คดูอีกทีหนึ่ง เป็นเบอร์8ครับผม เดี๋ยวนะครับ เป็นเบอร์8นะครับ น้องไอซ์ถือไว้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวพ่อจะดูนะครับ ถือไว้อย่างนี้พ่อจะซูมมาดู เบอร์8นะครับเบอร์8โอ้เบอร์8
ถือเอง
เบอร์8อย่างนี้นะครับโอเคครับผมเป็นนักเกมเบอร์8นะครับได้รับกบตีนโตไปครับผมโอ้โห ยินดีครับผม
แล้วไหนอ่ะของจริงอ่ะ
ของจริงเดี๋ยวเขาเอาไปส่งให้นะครับ ถึงมือเลยนะครับผม